ครับขณะที่ขอนแก่นยูไนเต็ด มาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นจิรวัฒน์
เกมเริ่มนะครับฟุตบอลเรโวไทยลีกครับนัดที่มาเอาบอลลงสวยครับจักริดพาลพลทวินแทงลูกนี้เอาละครับ หลุดขึ้นมา โยกเข้าในเบรเนอร์ซัดเลยเจ้าวัดโอ้โหบอลหลุดเสาสองนิดเดียวครับ โอ้บุกขึ้นมาครั้งแรกของทางขอนแก่นยูไนเต็ดครับ
ยิงของ เบนเนอร์ดูอีกครั้งครับแต่งแล้วบอลมันเฉียดเสาออก
เลยครับ คราเวกัปตันทีมเปิดลูกนี้มาเสาแรกตีต่อยิงลูกนี้โอ้โห แม่กลับตัวยิงลูกนี้บอลไม่เข้ากรอบครับฉัตรชัยเจกลาง
ดูจังหวะตวัดซ้ายครับ ตรงนั้นนี่มีทวินพยายามจะแหย่เท้า
ครับ ลิดอโคเฮไหลไปที่ว่างพราดอนเปิดเข้าไปลูกนี้ก็สกัดออกหลังไปได้ครับ จะฟ้องแฮนด์บอลครับ แหมลูกนี้ น่าจะยากครับ
ดูจังหวะเปิดของพาราดอนยกมาลูกนี้
อืม
เก็บแขนแล้วนะครับทางชินกร แต่นี่นะครับ
อื ม แม่พอมาดูภาพช้าเลยนี่
นี่แหละครับต้องเช็คจุดโทษนะครับ
อืม สุ่มเสี่ยงที่ขอนแก่นอยู่ แล้วก็ชี้ไปจุดโทษครับคุณนาทีชูสวรรณครับ ให้จุดโทษกับเจ้าบ้านตราดครับจากจังหวะแฮนด์บอลของที่นักเอวันโดครับ เอบอลปล่อยซัดลูกเดียวโอ้โห บอลแรงครับปัดไม่ออกครับ แม้ว่าจะพุ่งถูกทางก็ตามครับ หนึ่งศูนย์แล้วครับ
กดขวาโอ้โหเต็มเต็มเลยครับแม่ จิรวัตรก็ไปถูกทางแล้วครับแต่ว่ามันแรงจริงครับแม่ แล้วยิงมุมด้วยครับ
เลียงจีครับลีดอโคเฮนเปิดเข้าได้แล้วตั้งเท้าแปดวิสามได้ไหมโอ้
อีกครั้งจังหวะจ่ายของเรื่องโคเฮตมาเข้าทางเอวันโดครับแต่ว่าต้องชมปฏิกิริยาของจิรวัตรครับ เซฟมือเดียวไว้ได้ครับโอ้โห
พงศพักเก็บได้ จะใช้ครั้งหนึ่ง ตักลูกนี้ได้โมงแล้วแม่ เหยียดขาไม่ถึงครับเบรเนอร์
จังหวะเปิดของจะใช้เจียกกลางครับ
คราบูเอ ต้องเร่งครับเวลาเหลือน้อยครับช่วงทด พงศพักพงศพักซัดลูกเดียวโอ้โหต้องพุ่งปัดเลยครับสุภวัฒน์
จากจุดโทษของเอวาโดปาลิสตานี่มาดูจังหวะยิงของพงศพักก่อนนะครับโอกาสตี
กลับมาชมเกมใน ครึ่งหลังกันต่อนะครับฟุตบอลรีโวไทยลีกนะครับคู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ โดยในครึ่งแรกครับตราด เอฟ ซี เจ้าถิ่นนำขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่หนึ่งต่อศูนย์นะครับได้ออกซ้ายไป โคเฮน ลิดอโคเฮนเข้าซ้ายยิงลูกนี้มุมแคบปัดออกมาได้ครับ คราเบ้ เปิดเข้ามาได้มงด้วยลูกนี้โอ้โห บอลหลุดเสาสองออกไปครับโดนบางไปครับ
ถ่ายออกไปที่ลอสมิคาราเวเปิดมาแล้วได้โฉบครับโอ้โหแต่ว่ามันไกลไปหน่อยครับระยะมงของเบนเนอร์ พยายามจะเช็ดให้เข้า
ขึ้นมาเองทิทวีทำท่าเหมือนจะยิงไหลมาเอวานโดรซัดลูกนี้ก็ยังติดจองฮันชอยังได้ครับ พระดอนพระดอนซัดอีกทีนึงโอ้โห ยิงยัดเสาแรกอีกแล้วครับก็ยังไม่ผ่านมือคนนี้ครับจิรวัฒน์วังทพันธ์
เซฟไว้ได้ครับเป็นลูกไม่ขาดเลยครับแม่ มาเข้าทางพาราดอนเงยหน้าแล้วกดเลยครับไม่เซฟนี่ก็มีลุ้นเหมือนกัน
เอาลูกที่สองให้ได้โดนแย่งจากเท้าไปเลย ลองจิวสัมผัสบอลแรกครับบองด้านในลองจิวปาดเข้าได้ยิงโอ้แล้วแล้วโอ้เนี่ยเอาจนได้โอ้โห ขอนแก่นยูไนเต็ดยิงจังหวะแรกบอลมันติดขาครับโอ้โห
เงียบ นี่ครับมาทางขวาซิมาโรจิวเปิดเข้ามาจะให้กับชัดชัยอยู่แล้วครับโอ้โห นี่ครับจังหวะยิงแล้วไม่มีตัวประกบนะครับ สุดท้ายได้ยิงอีกทีหนึ่งครับประตูที่สองของชัดชัยเจียกกลางใน รีโวไทยลีกฤดูกาลนี้ครับ ต้องบอกว่าลูกนี้มากับดวงด้วยนะครับ
ลองจิวดิ ไหลต่อครับ ลองจิวปาดเข้าในอีกแล้ว ครับไปยิงลูกนี้โอ้โหต้องบินปาดครับ สุภวัฒน์โอ้เริ่มโมโหเพื่อนแล้วครับ จังหวะนี้
จังหวะเติมของโรจิวแล้วตบเข้ากลางอีกแล้ว คาร์เวสจับแล้วกดลูกนี้ครับบอลตรงกรอบนะครับ ไม่บินไปปัดนี่ก็เรียบร้อยแน่นอน ต้องชมสุภวัฒน์ครับแม่
ธนเศรษฐ์ หลังสันซัดลูกนี้ติดแล้วยิงอีกทีหนึ่งปัดไปอยู่ครับโอ้โหเรียบร้อยเลย ตราดขึ้นนำอีกครั้งครับจากยาเชอิสลามี
แล้วได้เก่าเลยครับให้เกียรติทีมเก่าอยู่ดูอีกครั้งลูกยิงติดมาแล้วมาเข้าทางครับโอ้โห ยิงคมนะครับ ยาเซียอิสลามี และนี่เป็นประตูแรกของเจ้าตัวใน ฟุตบอลลีโวไทยลีกฤดูกาลนี้ครับ ตอนนี้ยิงมาแล้วหนึ่งประตูนะครับในฟุตบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ ครับ
เปิดเข้ามาได้หมกด้วยลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหขอนแก่นยูไนเต็ด ตามตีเสมอจนได้ครับจากจอห์นฮังชอ ไม่แพ้เลยนะครับ
อุ้ยค้างครับเตะมุมของ หลอกจิวแล้วมาเข้าหัวเลยครับโอ้โหจองอันชอ
เป็นแอสซิสต์ที่สองนะครับของลองจิวในเกมนี้ก็เปลี่ยนตัวลงมาถือว่า เป็นจุดเปลี่ยน ของทีมเลยครับอุโมงค์สันติภาพ ขยับหลอก หักกลับเข้ามาได้ยิงลูกนี้ก็โอ้ไปติดครับโอ้โหติดบล็อกนิดนึง โอ้ธินกร ช่วงทดเวลานี้หมดแล้วนะครับต้องดูว่าผู้ตัดสินนะฮะให้โอกาสเล่นไป มากน้อยแค่ไหนโอ้เป่าหมดเลยครับคุณนทีชูสุวรรณครับ จบกันสนุกตื่นเต้นครับสองประตูต่อสองครับ โอ้มันจริงๆ
ตราด เอฟซีขึ้นนำก่อนนะครับครึ่งแรกจากจุดโทษของเอวาโดปาริสต้านะครับก่อนที่ครึ่งหลังจะมีสาม
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ